มี MIT มีอะไรก็มี UC Davis มีอะไรก็ว่ากันไป มันก็จะมีกลุ่มก้อนแบบนี้ ผมคิดว่าตรงนี้ครับที่บอกว่าหนึ่ง run แบบทปอ มันคงได้ระดับหนึ่ง แต่ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเท่าที่ดูจากของอเมริกาหรืออะไรอย่างเวลาการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ มันเป็น มหาลัยที่มันเป็น Ivy League จริง ๆ มันไม่ใช่ว่าทุกมหาลัยต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นผมว่าบางทีต้องอาศัยคือบางอย่างต้องร่วมกับคนอื่น แต่บางเรื่องเนี่ยต้องเป็น spearhead ผมว่าจุฬาเนี่ยเรามีโอกาสที่จะทำอะไรที่มัน คือไปข้างหน้าก่อน ยังไม่ต้องไปละภาวะพะวงรอใคร ขึ้นหน้าไปก่อน แล้วค่อยเอาคนมาตามนะนี่ผมว่าเป็นโมเดลหนึ่งที่มันเกิดซิลิคอนวัลเลย์ผมไม่รู้นะที่เขาเล่ากันมาการเปลี่ยนแปลงมันเกิดจากการไม่กี่มหาลัยเองอะนะครับ ตรงนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าอยากจะมองว่าเรา open ละเราไม่บอกว่าเราจะดีลกับทปออย่างเดียว หรือเราจะดีลกับคนนู้นคนนี้อย่างเดียว ผมคิดว่าถ้าจุฬาเองมี initiative บอกมาเลย แล้วบอกเลยว่าตอนนี้ ภาคของเอกชนก็พร้อมแล้ว เหลือแต่ภาครัฐบอกมาเลยอยากให้ภาครัฐทำอะไรพอดีผมก็ถูกมอบหมายให้ดู BOI อยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่า มันสามารถจุฬาเราทำอะไรได้เลยทำไปก่อน
โอเค
สองจุฬาเราจะทำอะไรร่วมกับ RUN ก็ว่ากันหรือจุฬาเราจะทำร่วมอะไรกับทปอ ก็เดี๋ยวนั่นดีไหมครับ ผมว่าจะออกมาเป็นแนวเนี้ยครับ
งั้นก็ มีก็คือว่าเราจะคุยอะไรแล้วมันมีเรื่องเยอะ ซึ่งผมคิดว่าจุฬามีความพร้อมอยู่มากนะครับ
ครับ
คราวนี้ลง detail ต่างๆเนี่ยจะต้องไปหารือกับทีมผู้ช่วยท่านรัฐมนตรี
ได้เลยครับยินดีเลยครับ
นะ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า หนึ่งผมว่าอย่างนี้เราไม่ต้องเกริ่นอะไรละ
ครับ
บอกเลยนะครับว่าโอเคเรา
อือฮึ
ฟังจากรัฐบาลพูดมาอย่างเงี้ย 4.0 ในความเข้าใจเราอย่างที่ผมเห็น mapping อันหนึ่งน่าสนใจ จะที่เป็น matrix
ครับ
บอกเลย แต่ประเด็นคือไม่ได้จบแค่นั้นละ มันต้องบอกสามารถบอกได้ว่าโอเค สมมุติจุฬาบอกจะทำ aging ทำอะไร
อีก5 ปี
deliver อะไร จะได้อะไร แล้วโพสต์ว่าจะมีใครร่วมบอกมาเลย
โอเค
ผมบอกว่าถ้าเพราะว่าตอนนี้อย่างนี้ฮะ เราให้แนวกับ BOI ไว้ บอก BOI ต้องเปลี่ยนเนี่ย ออกมาเป็น 5 แฉกหนึ่งต่อไปถ้า invest ในคน talent investment ไม่ใช่ invest ในแค่ sector invest ในเทคโนโลยี invest ใน infra invest ใน sector และ invest ใน enterprise BOI ต้องให้หมด เพราะฉะนั้น BOI อาจจะให้จุฬาเลยก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น คือในเคสแบบนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าแค่นั้นคงไม่พอ มันจะต้องถามว่าโอเค จุฬาอยากทำอย่างนี้ โอเค ในมิติหนึ่งคือเรื่องสตาร์ทอัพมัน cut across จะให้รัฐบาลช่วยยังไง
อือฮึ
อย่างยกตัวอย่าง ผมไปเห็นของ ไปที่LACI LACI ที่เป็น Clean Tech Incubator ที่ LA โอ้โห มันมี wet มันมีอะไรแลบเปียกแลบอะไรเนี่ย โอ้โห มันเอกชนมันลงเครื่องไม้เครื่องมือให้หมดอ่ะ จุฬามีขนาดนั้นหรือยังสมมุติว่าไม่มี เฮ้ยอยากให้มันมีอ่ะ เหมือนกับไอในครีเอทีฟไอคอกค่ามันโอ้โหมันมีสตูดิโอที่ใครมีหัวไอเดียอยู่ใช้ facility ของรัฐตรง common ก็ใช้ได้ เพราะว่า ผมว่าผมอยากให้ในลักษณะที่จุฬาเนี่ยหนึ่ง เป็น pioneer เป็น spearhead ในการไปข้างหน้าแบบนี้สองบอกเลยว่า เราคิดอย่างเงี้ย เอาไหมเอา มี missing link ซึ่งตรงเนี้ยภาครัฐต้องมาช่วย ช่วยยังไง ผมบอกว่าอาจ จะเป็นแนวเนี้ยครับอาจารย์
ขอบคุณครับ ก็ ผมคิดว่า ไหนใครจะสอบถามอะไรไหมครับ วันนี้จริงๆ เรื่องเราคุย เป็นเรื่องใหญ่
ครับเรื่องใหญ่
และผมก็เชื่อมั่นว่าเรามีจุดที่จะเข้าไป สอดรับได้เยอะนะครับทั้งเรื่องของ creative economy creative อะไรต่างๆ เนี่ย ก็เราก็มีอยู่ความพร้อมอยู่พอสมควร แล้วก็ จริง ๆ แล้วเนี่ยเราได้หารือกันไปเยอะพอสมควร บางเรื่องบางราวอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวเมื่อสักครู่ จริงๆ proposal พร้อมแล้วล่ะ แล้วก็เราก็ได้คุยกับทางภาคเอกชน work out กันไปพอสมควร ตอนนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะ ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดได้เร็ว เราก็อยากจะเป็น spearhead หรือเป็นแพลตฟอร์มให้กับ สังคมไทยนะครับ